ทุกคน นี่แมวน่ารักไหมน้องต้นข้าว จะมาเส้นนี้หรือเปล่าเพราะลงจากสนามบินจริงๆตรงเนี้ยทุกคนจะต้องผ่านนอกจากว่าเขาไปเส้นตัดใหม่ เส้นตัดใหม่จำได้ไหม ไปเส้นนอกเมืองอ่ะ ก็เดี๋ยวนี้มันมีสร้างถนนกันแล้วก็ที่เขาบอกว่ามันเป็นทางกันน้ำให้น้ำท่วมไง ทำให้ไหลลงทะเลยากมากทุกคนวันก่อนตรงนี้จะมีกองขยะเต็มจำได้ไหม ก็เซเว่นที่กระจกพังอ่ะ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศวันนี้วันที่7แล้ว พาชมตลาดนัดวันอาทิตย์ นะครับทุกคน โอเคเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องต้นข้าวมาทำไมเขาไม่พูดอ่ะ ว่าจะมากี่โมง แล้วก็ไอคนที่ไปเม้นถามก็ไม่ได้รับคำตอบ ไอคนที่รู้ก็คงแบบ ไม่อยากจะบอกหรือเปล่าเขามาลับๆหรือเปล่า เขาไม่ได้มาร้องเพลงไง เขามาแบบน้ำท่วมอะไรประมาณนี้ ประชาสัมพันธ์ได้ ว่าไปที่ไหนจะไปโรงเรียนไหนหรือจะไปงานไหนพักที่ไหนยังได้เลยถูกปะ เพราะว่าคนหาดใหญ่ไม่ได้มาได้ง่ายๆนะที่จะมาไกลขนาดนี้แล้วก็มี เจตนา ที่จะช่วยผู้ประสบอุทกภัยมาทั้งทีก็ แฟนคลับเนาะ FC น้องเขาก็มีทั่วประเทศ ประชาสัมพันธ์จริงๆนะ น้องเขาประชาสัมพันธ์ด้วยตัวเขาเองได้อยู่แต่บางอย่างมึงต้องบอกค่ะ ทีมงานมึงต้องบอก ใครจะไปตามสดัดเสร็จ เรียกว่าอะไรตรัสรู้ทุกเรื่อง มาตามทุกวินาที เพราะบางทีมันต้องวางแผนยิ่งมาต่างจังหวัดแบบเนี้ยกูก็ต้องวางว่า พรุ่งนี้จะไปที่ไหน แต่กูไม่ไปรับที่สนามบินหรอก ไปงานไหนไป ถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพคลิปอะไรอย่างเงี้ย นี่หากยังไม่เสร็จดี เห็นไหม แต่ร้านค้าต่างจังหวัดใกล้ๆเขาก็อยากจะมาขายของที่ตลาดนัดแห่งนี้หาดใหญ่ไง หาดใหญ่ในทุกวันอาทิตย์จะมีตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดของเยอะที่สุดของอร่อยอร่อยเยอะมากทุกคน ไม่ได้ว่านะแต่จริง อร่อยจริงขนมปัมขนมพีมขนมโคขนมมดขนมหัวล้านที่หาดูหายากอ่ะ ผลไม้มะมุดละมุด นะครับน้อยโหน่งทุเรียนเทศยังมีเต้าคั่วข้าวยำ นะฮะไก่ทอดหาดใหญ่นี่ไม่ต้องพูดถึงอ่ะมีทั้งของแท้ของปลอมปะปนแล้วฮะตอนนี้ นี่ อ๋อเขามากันเยอะนะ ก่อนหน้านี้ตรงนี้ยังเป็นกองขยะอยู่เลย อ๋อนี่ข้าวยำก็มี จำได้ไหมเมื่อวานก่อนๆถ้าเกิดเรามาจะไม่เป็นแบบนี้ แต่เดี๋ยวประมาณหลังจากงาน ตลาดนัดเลิกตรงนี้ก็จะแบบโล่งเหมือนเดิม นี่ฮะนี่เซเว่นยังไม่เปิดนะทุกคน จำได้ไหม ที่น้ำกระแทกจนกระจกแตก อ้ายน่าซื้อจัง อ๋อมีแต่ของน่ารักน่ารัก